นี่เป็นนาฬิกา แอล จี จี ที่ได้รับแจกมาจากงาน Google I O ประจำปีนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีให้เลือก สอง รุ่นก็คือ แอล จี จี หรือว่าจะใช้ เอ่อ Samsung Galaxy Live ซึ่ง Sueching ก็เลือกเป็น แอล จี จี มาค่ะ อันนี้จะเป็น พรีวิว นะคะ อยากจะให้ดูว่ารูปร่างหน้าตาของนาฬิกา แอล จี จี นี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะมีเป็นสายสีดำ เอ่อ ทำมาจากยางนะคะ ก็หน้าตาจะดูแบบแมนๆนิดนึง แต่ถ้าลองสังเกตดูค่ะ จะเห็นว่ามันไม่มีปุ่มอะไรให้กดเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะแบบเรียบไปหมดเลย ไม่มีปุ่มสักปุ่มเดียวนะคะ หน้าตาจริงๆก็สวยอยู่ค่ะ จะดูค่อนข้างมินิมอลนิดนึง ซึ่งถ้าเทียบกับ Samsung Gear Live แล้วตัวนี้เนี่ยจะมินิมอลกว่าเยอะ ความละเอียดหน้าจออาจจะไม่เท่า แต่ว่า เอ่อ มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะคะ ลองใส่ในข้อมือดู สำหรับข้อมือผู้หญิงเนี่ย จะเห็นว่ามันแบบเท่ากับขนาดข้อมือของ Sueching เลยค่ะ <laughs> ซึ่งแบบใส่แล้วก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ต้องใช้แบบเป็นรูสุดท้ายให้แบบมันขับที่สุด อ่า พอใส่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็หน้าตาของระบบที่ใช้อย่าง Android Wear เนี่ยก็คงจะได้พอจะได้เห็นกันไปแล้วบ้างนะคะ จาก Keynote ของ Google เนี่ยจะเห็นว่ามันมีสีสันหน้าตาสวยงาม ลักษณะของมันจะคล้ายๆ Google Now ค่ะ ก็คือจะเป็นการ์ด จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเป็นการ์ดเป็นใบๆไปเลย แล้วก็จะเห็นว่าข้างหลังก็จะเป็น background สวยๆ ที่พอเราเปลี่ยนแต่ละการ์ดไป background ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะคะ มันจะมีวิธีการบังคับอยู่แค่ไม่กี่แบบค่ะ ก็คือ เอ่อ จะเป็นการ swipe นะคะ ถ้าปาด เราจะดูจากแต่ละการ์ดก่อน อย่างการ์ดนี้จะเป็นการ์ดที่บอกอุณหภูมินะคะ แล้วก็บอกว่าจะรู้จักเนี่ย สามสิบสี่ องศา ถ้าหากเราปาดไปทางด้านนี้จากขวาไปซ้ายนะคะ มันจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ คือการ์ดแต่ละการ์ดก็จะมีรายละเอียดของมันเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ปาดจากขวาไปซ้ายจะทำให้เราได้เห็นเมนูเพิ่มขึ้น หรือว่าจะไปเปิดกับในโทรศัพท์ก็ได้ เพราะว่ามือถือต้องเราจะต้องเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน Android ของเราอยู่แล้ว ปาดกลับมานะคะ ถ้าเราปาดจากซ้ายไปขวาบ้างจะเป็นการปาดทิ้ง อย่างนี้จะเป็นการปาดทิ้งไปเรื่อยๆ คือเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ปาดทิ้งไป หรือถ้าหากเราปาดจากบนมาข้างล่าง อันนี้เนี่ยจะเป็นการเข้าสู่โหมดสั่น แล้วก็จะบอกแบตเตอรี่ บอกวันที่ คือจะ mute หรือว่าจะ unmute เราก็จะทำจากข้างบนนี่แหละค่ะ ปาดจากล่างขึ้นบน ก็จะเป็นการเปลี่ยนการ์ดไปเรื่อยๆ หรือว่าเราจะใช้วิธีการสั่งงานด้วยเสียง ก็คำสั่งเดิมเลยค่ะ โอเค Google What's the weather?
จะบอกอากาศขึ้นมานะคะ สามารถใช้เสียงในการสั่งงาน Google Voice Search แล้วก็ค้นหาทุกอย่างได้ หรือว่าเอ่อเปรียบเสมือนกับการมี Google Now ที่อยู่บนโทรศัพท์ แล้วก็มาอยู่บนข้อมือ การใช้งานเรียบง่ายมากค่ะ คือวิธีการควบคุมเนี่ยมีแค่นี้จริงๆ แต่ว่าคำแจ้งเตือนต่างๆ ที่อยู่บนโทรศัพท์ทั้งหมด Twitter Facebook หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ เนี่ยจะมาโผล่อยู่บนหน้าจอของโทรศัพท์หมดเลย อันนี้เขาจะบอกนะคะว่าถ้าหากใช้ Google Now แล้วมีคำสั่งอะไรที่เราสามารถทำได้บ้าง เช่น เอ่อ โอเค Google นะคะ ให้ช่วย take note ให้ ให้ช่วยเตือน ว่าต้องทำนั่นทำนี่ตอนเวลากี่โมง ให้บอกว่าเราเดินไปแล้วกี่ก้าว ให้ช่วยส่งข้อความให้ ให้ส่งอีเมลให้ ดู agenda ตารางของเรา หรือว่าให้นำทางไปที่ใดที่หนึ่ง นี่เป็น timer ใช้เป็น stopwatch ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะสั่งงาน เช่น navigate to Paragon ก็จะไปถึง
ก็จะเป็นฟังก์ชันของ
การนำเราเข้าไปสู่ direction ต่างๆ เป็นทีละขั้นนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบสอง นาทีถึงจะถึงสยามพารากอน หรือถ้าจะยกเลิกก็ exit navigation ได้ สงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วจะปิดหน้าจอยังไง ถ้าหากว่ามันไม่มีปุ่มที่จะคอยใช้เปิดปิดได้ ง่ายๆค่ะ อ้าว
G P S signal lost.
มันนำทางอยู่ แค่เอามือปิดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นการปิดหน้าจอได้แล้ว อยากจะให้ตื่นก็แท็บขึ้นมาได้ โอเค อันนี้เป็นการพรีวิวคร่าวๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยว Sueching ก็จะต้องรีวิวหลังจากที่ทดลองใช้งานแล้วเนี่ย ก็ต้องรีวิวให้ดูเป็นแบบเวอร์ชั่นที่ลงรายละเอียดมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามดูได้ในรายการ Cool Tech นะคะ